เออ ครับเห็นพวกมาต่อนกแถวนี้ไหมครับผม <laughs> โอ้ <laughs> ครับผมโอ้ตามมาครับเซียนมดครับผมสวัสดีครับ
ผม
โอ้โหครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับออกมา หาพี่น้อง ทีมงานอีกแล้วนะครับเซียนมดคิดถึงเซียนมดมากนะครับเห็นพ่อบัตรว่ามากับเซียนมด
ครับ
นะครับก็เลยตามมาเลยเป็นไงเซียนมดช่วงนี้หายหน้าหายตาไปนานเลย
โอ้ย ยากครับผม <chuckles> ยากนำไร่นำนาครับผม
เป็นปีแล้วมั้งนี่เนาะ
ครับ
ไม่ได้เจอกันเนาะ
ครับผม
ครับผมก็
ยากนำนาครับผม
อืมครับก็ธรรมดาครับ
ครับ
มีการมีงานก็อย่างว่าว่างค่อยมาอย่างนี้แหละนะครับ
ครับ
เวลาว่างก็ไม่ตรงกันสักทีเนาะเซียนมดเนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยวก็ ลุ้นเอาไปไงลุ้นหรือยังมีลุ้นหรือยังมีแต้มหรือยัง
โอ้ นกเหนียวครับผม
นกเดียวใช่ไหม
ครับ
เอาครับผม อีกหนึ่งท่าน
เข้าไปยังบ่เหยียบครับผม
อาจจะเรียกอีกหนึ่งท่านจะเรียกหนึ่งหกเก้ามาตอนไหนครับเนี่ย
<chuckles>
นอนอยู่ครับไม่
จักแหล้วครับ
ไม่ไม่ดิ้นเลยเป็นไงทีเม็ดเอาทีเม็ดไปเลยครับผม
นอนอยู่
นี่ครับ
โอ้ยลอยมาอีกแล้ว เมื่อวานนี้ก็หมันจะเอาอะไรเยอะแยะแบบนั้นนก อยู่บ้านก็ปล่อยออกสองเลยเมื่อเช้า
โอ้ ตัวห้านั่นโคตรดิ้นเลย
<laughs> ฮะ
โคตรดิ้นเลย
ตัวไหน
ตัวได้เป็นวัน
ดิ้นเลยใช่ไหม
ดิ้นครับอีหลีแต่ว่าถามอีกก่อนหามันเท่าเมื่อเช้าไอ้น้ำฉีดกันทีนึงแล้ว
อื ม อืมครับแน่ๆเส้นใหญ่เราอยู่ไหนล่ะเส้นใหญ่เรา
ครับอยู่นี่
ครับอืม ขันเลยยังนกนี่ที่ไม่ได้ยินเสียงนกเสียงหนูเลย
เงียบไปจะโดนเติบแล้วครับ
เอาไม่ใช่เหยียบเลยทั้งนั้นนะ
บ่เหยียบแล้วครับ มัน
เออ
ลงหากินอยู่
อืมเอานั่นแหละครับผมเอาวันนี้ก็มาทุ่งนาเนาะเส้นมดเนาะ ครับผมก็บรรยากาศดี
ทำเลดีครับผม เป็นตานั่นได้
อ่า
ดีครับผม มันยัง เหนียวครับผม
ครับมันเหนียวคือตรงนี้บอกเลยบ้านคำบงนะครับทีมอาจารย์รวยบอกเลยว่าโอ้โหสุดๆตรงนี้ใครต่อได้นี่ถือว่าสุดยอดตรงนี้
ครับ
เนาะ ก็รอดูรอชม
แต่ว่าก็ลองเบิ่งครับผม <chuckles>
อ่ามาแต่เช้าแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ้าวรอดูครับเผื่อมันตอนเย็นนี่แหละนกมันจะเหยียบ
ครับ
นะครับ ครับเซียนใหญ่ครับพี่น้องครับนู้นกับเซียนใหญ่เราใหญ่แล้วใหญ่อีกนะครับ นั่นนั่นพ่อบัตรบินแล้วพ่อบัตร
ตีแต่ไร
ไล่ไล่อ่าไล่คุบหน่อยเร็วๆนั่น <laughs> เออหายแล้วครับผม นึกว่าจะเอาลงนะครับ <laughs> แต่แบกไปเนียดไปแล้ว <laughs> ครับเซียนใหญ่นะครับมาแล้วครับยังเห็นบน
เอาบ่ได้เปิดนะ แป้งว่า
<laughs> โทรหาว่านกเหยียบเอาว่าผมสวัสดีครับ
นี่ครับ
เป็นไงพลาดเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวทุกคน
โอ้
ตัวพิเศษ
เป็นไง
โอ้ยน้อยนั่นแม่ กูคว้างกูว่ามันบ่เขาบ่ถือโคตรแม่มึงเอ้ยไปเบิ่งแม่มึง
ได้ขน
ปะเนี่ยอัน
อ่าเอาเป็นไงมันเป็นยังไง
ข้านี่มันมันอยู่โนเพีย มันปีนออกเพียอยู่ใต้เพีย
อืม
โอ้ยกูเสียเอาเสียเสียเสียจนเลย
อ่า
โคตรแม่มึงไงวะ
อืมเอาเอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนอันดับแรก
โอ้ยเหนื่อย
ใส่เสีย
ซื้อน้ำมาฝาก
ใส่เสีย
เอาน้ำเย็นน้ำเย็นเอาน้ำเย็นก่อน
โอ้ยเปล่าแล้วจ้ะ
บ่มีอารมณ์เลยดิ คันว่าแม่นสร้างชนกันบ่มีอารมณ์เลยดิ
วันมันคือว่าสร้างวะ
หายไปหลายวันเลย เอฟ ซี บ่นคิดถึง
โอ้คิดถึงก็ทำไงมันทำงาน
เออ
ยังจะไปอีกอยู่พรุ่งนี้ยังไม่ว่า
เรายังไม่เสร็จเลยนี่
ว่าไปทำงานแล้วว่ารถรถมัน อะไรล่ะ
รถก็เสียอีกแล้ว
ว่าไม่อะไรมันนอกอีกแล้วสักนอกปลอมแล้วอีกว่ะ
เอาอิหยังคือแดงๆ
อืม หมายถึงว่ารถคันที่เราไปทำนั่นใช่ไหม
มาไง อืม
ไม่ใช่ลืม
โอ้ยว่ามัน
อิหยังคือแดงๆ
เอ้าไหนว่าน็อตเหลือว่างั้น
ฉาบแม่ไล่อีกบ่
<laughs> เดี๋ยวไหนว่าน็อตเหลือใส่เขาไม่ครบเลย
ไม่เหลือ บ่เหลือจะฉาบไปไล่เลยบ่
หาหาลางเที่ยเราใส่ตะแกรงมาบ่
อ่ะ
เก่งใช่ไหม
มันขาดตัวหนึ่ง
แม่ใส่เลยแม่บอกให้แม่
อืม
มันเข่าเลยบ่เข่าสองตัวสามตัวไปเลย
เออมันอยู่นั่นแหละมันไม่ออกหรอก
ของมึงอะไร
เอามันเข้าไปเด้อเข้าไปตาม
อ๋อของเซียนมด
โอ้เดี๋ยวเราบังเสียมของหมดแล้วล่ะ
อืม อืมเซียนเอาเซียนมดมากี่ต่อไปนี่
หมอเอานกตัวบัก
ของเราครับผม
โอ้
เดี๋ยวเข้าไปใส่บักสองกุ้งแม่โอ
อื้มอืมอืม
ยปวดไปเสียเสร็จเลยกู
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าน้ำก่อนเข้าน้ำก่อน
ไอ้ที่แรกก็ว่ามัน มันคู่เลยเด่นไปเอาไปเบิ่งไม่กูไปไปเอาว่าไปไปเปลี่ยนเบิ่งแม่ไม่อย่างไรบ้านี่
อืม <laughs>
ไอ้เจ้าขน ปิวอยู่ซะจุดให้อันนี่
เออ
มันก็ต้องมีขาดแน่ล่ะแหม
เออเออเอาธรรมดาธรรมดา
โอ้บ่เคยผ่านเทียนะ ผ่านเลือดดังนี่นะ
ประวัติ
อืม
น้ำปะนะ
อ้าวโอ้จังทีเลยแม่มันยังคือวะ
<laughs>
โอ้ยบ่ไหวเลยนี่เอาเอาไว้ก่อนไว้กัน โอ้ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
โอ
โอ้เดี๋ยวกินที่หลังกินที่หลังโอ้เสียใจขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ
้ เออ โอ้เอาเอาแก้เหนื่อยแก้เหนื่อย
โอ้มีแห้งเนาะบาดนี้ถือว่าสิตะวันนกเอาอีกก็ละ
<laughs>
โอ้มีแห้งมีแห้งมีแห้งเนาะบาดนี้ ลงแตะ ไม่เจ้าคุย โอ้บ่มีหมดเอ้ยเกิดมาเป็นคน เรื่องคนก็เห็นตัวบ่ ไอ้คนเห็นตัวเห็นหนีให้ อาพานเนี่ยห้ามเลย โอ้เมียอีแม่ว่าเลย
ตามไปดูนะครับประวัติมั่นใจไหมพ่อ ฮะ
อ่าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ไม่เหยียบ
ที่สงสัย
<laughs> ที่สงสัย
อย่างที่สองอย่าง
อ่าเอาไปดูครับพี่น้อง
ดูก่อนไปดูก่อนเพราะว่า ตั้งนานแล้วมันเข้ากันตั้งนานแล้ว
ครับ ก็หนีจากนกมานานแล้วเนาะ
อืม
ครับไม่รู้ว่าปีกแดงหรือว่าตัวดำยังไงเข้าไม่รู้เหมือนกัน
แดงหรือสีขาวไม่รู้
<laughs> อ่าไปดูครับพี่น้อง ที่นี่เคยมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ที่ว่าเป็นอะไรนะพ่อไอ้พ่อบัตรป่าช้าเก่า
ช้า
นะครับ นี่แหละมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
โต
อ่าวันนั้นแกก็ได้ไปตัวหนึ่งขันแล้ว
มาเล่นแต่ป่าช้าแหละ
อ่า เป็นหลิวตันไหม
เร็วเร็วเร็วตัน
เอา ขันขันกี่คำแล้วว่าหลิวตันเนี่ย
อันนี้เป็น
เอาเป็นยกเลยยาวๆเลย
ยกเลยยาวเลย
โอ้โห ไอ้ของดีอยู่ทางนั้นนะ
เช้านี่นึกว่าตัวไหน
อ่าแต่เมื่อกี้ก็เจอหลิวตันแทงใหญ่เนาะเมื่อกี้เนาะ
อืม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 
โอ้เสียง สุดยอดเลยนะครับ อ้าวอย่าพากับคำนะแถวนี้นะ
รู้
<laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวรอ
ว่าแล้วเขาก็อยู่เรื่องของเขา
รอดูครับรอดูครับว่าจะเป็นยังไง
อยู่อย่างเขาเราก็อยู่พอเรา
นกยัง เรียกอยู่ครับพี่น้องนะครับยังไม่เงียบนะครับ หรือยังไม่ขู่ให้ได้ยินนะครับนี่ พุ่มนี้เลยนะครับพุ่มอาถรรพ์เลยพุ่มนี้ <laughs> ใหญ่มากนะครับ ใส่นกได้ประมาณห้าต่อแล้วครับต้นนี้ <laughs> อ่าโอ้ เอารอลุ้นเนาะเผื่อมันเป็นพุ่มนอน
ตัวไอ้หลิวจัดตัวไอ้หลิวจัดแหละ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าเป็นนกดิวนะใช่ไหม
นี่คนไอ้หลิว
อืมครับเอาแกแกใส่คนละฝั่งนะครับไอ้ที่แรกแกใส่ใส่ฝั่งขวาเนาะ อันนี้ใส่ฝั่งซ้าย นะครับนกก็ยังเรียกก็ต้อก็ต้ออยู่ครับ
จะทำสีสีได้ไหมไม่รู้
อืมลองรอลุ้นครับตอนเย็นแหละนะครับ ครับก็รอนะครับทีมงานก็ ไปเอานกลงอยู่นะครับก็มาดูบรรยากาศนะครับพี่น้องโอ้เห็นแค่นี้ก็ หายเหนื่อยแล้วครับ อ่ะได้มาสูด อากาศธรรมชาตินะครับอากาศบริสุทธิ์นะครับตามป่าตามทุ่งนา นะครับก็ มีความสุขแล้วครับแค่นี้แหละนะครับ อ่าเซียนเม็ดก็นกลงแล้วพี่น้อง กินยากครับบริเวณนี้นะครับเป็น บริเวณถิ่นของทีมคำบงนะครับ ทีมอาจารย์รวยทีม มีพ่อยาวนะครับพ่อยาวพ่อดารานะครับก็ บริเวณนี้ท่านก็การันตีว่าเหนียวนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็น นะครับกับเซียน หนึ่งท่านนะครับเดินผ่านกล้อง <laughs> ดูเดินเหนื่อยๆนะถึงไม่ได้ขึ้นต้นไม้ก็เหนื่อย <laughs> เอาทยอยเอาลงมาแล้วครับพี่น้อง เส้นมดก็ มาแล้วนะครับไม่เห็นถุง เขียวเลยเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ถือว่าทำงานดีอยู่ครับวันนี้เจ้าหลิวของ เซนเม็ดนะ ยังไงเซนเม็ดเริ่มใส่คล้องหรือยังเศร้าเซนเม็ด
คล่องแล้วครับ
เนาะ เดี๋ยวมันจะ เก่งเองนะเดี๋ยวเก่งเองนะครับผมแรกๆก็อย่างนี้
โอ้ย เหนียวก็เหนียวแม่มพูด
อ่า ก็เป็นธรรมดาครับนกคนเล่นนี่นะครับถึงจะเป็นนกทุ่งนา นะครับน่าจะเหยียบง่ายมันไม่เหยียบง่ายเพราะว่าคนเล่นเยอะ ต่างกับนกภูเขานะครับถ้านกภูเขานี่ ถ้าคนไม่เล่นนี่มันจะเหยียบง่ายกว่า นะครับแต่ถ้าคนคนเล่นนี่คือที่ไหนก็เหนียว นะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาหรือภูเขาก็แล้วแต่นะครับคือเหนียวแน่นอน นะครับแต่ตรงไหนที่ไม่มีคนเล่นนี่ก็คือ เหยียบเร็วนะครับเหยียบเร็วไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาหรือภูเขา นะครับได้หมดเลยนะครับไม่เช่นมด อ่ะสุดยอดความเหนียวเนาะต้องยกยอม
รุ่นก็จะมาใหม่ครับผมครับผม
นะมาไม่ อ่า
ไม่ยอมแพ้ครับผม
ครับธรรมดาครับ
ตักครับผม
อ่าก็
มี
แม่นบ่อาบน้ำสองปีเลยเหนียวชิบหายเลย
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวปันเก่า
อ่า เซนเมตจะกลับก่อนใช่ไหมนี่ หรือกลับพร้อมกันยังไง
กันแล้วครับ
เจนึกว่านัดใครไว้
โอ้ย
โอเค
สุดยอดสุดยอด
<laughs> อ่าเดี๋ยวรออาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ใหญ่ถือถุงไปแล้วตอนนี้
ถือถุงไปแล้ว
อ่า
ถือถุงไปยังถือถุงไปแล้วก็ถือถุงกลับ เฮ้ย
<laughs>
จะถือไปยังเว้ย
อ่า
ใส่ของ
อ่ารอลุ้นรอลุ้นครับพี่น้อง
มาแล้วโอ้ย
ตัวแรกครับผมไม่ได้ครับถือถุงไปอย่างดีครับผม
หัวเรา
ยังไม่หมาน เดี๋ยวไปลุ้นตัวที่สองนะครับผมได้ยินเสียงนกกระปูดบินอยู่แถวนั้นอยู่แล้วก็ร้องอยู่แถวนั้นอยู่ครับ <laughs> ถ้าจะเป็นยังไงต้องครับคอนนอนครับนี่ครับคันอยู่ครับเมื่อกี้นี่ นี่นี่ตอนนี้ก็คันอยู่นะครับ สองตัวเลยนะครับพี่น้องอยู่ด้วยกัน กำลังอัดกันอยู่ นะครับนี่ทีมงานก็ เอาลงแล้ว นะครับพี่น้อง อ่าวันนี้ก็ เปล่าครับไม่เป็นไรนะครับวันหน้าก็มี นะครับเอาใหม่ สู้ใหม่ครับผม <laughs> แต่ต้องระวังเรื่องเหยี่ยวกระปูดเข้า <laughs> อันตรายอย่างนี้ครับต้องยังไงก็ต้องเอานกต่อกลับบ้านให้ได้ นะครับเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานวันนี้นะครับเซียนใหญ่นะครับก็กลับก่อนครับผมเซียนเม็ดผมสวัสดีครับ พ่อบาทครับผมสวัสดีครับ
ครับ
แล้วก็เซียนมดครับสวัสดีครับเจอกันใหม่เนาะเซียนมดเนาะ